เดไปดีเลยแม่นี่แก่กนมาักษะของมุ้งไงพันได้พี่น้องเลยถึงงานทั้งามดนี้นโบายดีปคายกามาอย่างนี้มั่จัวมา่้มาะก็เมาปอย่างนีมนี่ มาแล้เพื่นบ่เพื่นนี่ข่าวดีเนาะโดโดยด้วยดสบายดีสบายดีสวแก้วอ่ะท่านี <Lok> ่ก็เลียนลุงใหญ่เนาะแมนได้มาถ่ายทำา่าทอลุงใหญ่เสื่บมาหนี่ทีงานเท่ากับมาหลายหู่หลายคนมาเต่ารวงกันลุงใหญ่ในพี่น้องชีวิตอย่างเด้อเดี๋ยวว่าเด้อนี่คือป้าใหญ่พจน์นี่จะต่ำมุงเงเ่นแล้วนิ้ง

คนใหญ่ไปทางไหนล่คนใหญ่ไปหุงเฮียนไปเฮียนสบายดีเด้อมาพญานี่พวกนี้อยู่อยู่ประถมเด้อเดี๋ยวาก็เข้าไปลุนกันเลพี่น้องเอๆๆเฮาก็อยู่ห่างๆกันเนาะเลยเอามาเลยทีมงานเฮาน่ะาะมื้อนี้ก็พาทีมงานออกไปข้างนอกแล้ว ก็บยพราะว่าขอมากินข้เทียดานอกเยเนาาว่าพาราินเินไปแลีวมีอันแนวให้ทีงานกินเลยพาอย่าขอมาจกสิได้ยังบอ้ข้าวว่าเพิ่เนมากรวยเลย้วยอ <arians> ัีโมหเลพราะว่าเเตือนกันนะเกพราะว่าชได้หาไว้่าเนาะ่ามานั่งเลยทงานเาเนั่เลยเพราะว่าขามา สิเมื่อแล้วบัดที่เ็ิดไทยเยู่เนาะพาทีมงานไปวบบนันเยี่ยมคูบาานเโดยสบายดีโดยสบายดีฮัลโหลแม่สบายดีโดยมัได้งานที่มิ่ข่าวดีเนาะ้าเป็นใยเดียวัโดยเาะกสาวเ้าเพิ่มเนาะจะงไงจะได้ออกไปนอกสเ้วเพิ่มคงขอมา มาเพื่อลุกใหญ่แน่ปกติกับลูงใหญ่ก็ไ่ได้เลยว่าตายอยู่เพื่ออยู่ชาติเท่าเ่อเนาะแต่ว่าเขาออกไปเนาะเลท่างจากแก่คนโตมาว่าทำมาในบ้านกัน้องะทำมาในบ้านกันเพราะว่าปกติเขากะได้ไปตั้งแต่สาวเที่ยวกับทีงานเขาทุกคนเนาะแต่ว่าสาวสาวันนี้กตลุกใหญ่ก็พาทีงานเ่านีิเดออกไปสาวเที่ยวเาโทรกับทำมาทำมาไดเนาะมีเรืยองย่างนี้ย่ยังมีเรยยองอย่างนี้อยั่่าทั้งว่า ทีนงานเราออกไปยังไม่ได้กินข้าวจีน่ามึงแงกจะเรียกหมูปุ้มได้ผมเนาะมีเลยว่ากันได้โอกาสพอดีพาทีมงานถามว่าบ้านหายข้าวจีน่ากันจี่น้องเนาะถามว่ามีทางไปหี่อข่าวการรุ่นต่อไปว่าจะไปทางใดทำงานเดี๋ยวนาะงานท่ากนจะไเริ่มรุ่นไปนะโดยโดยขอสักแก้วมากกว่านาะเลยแก้วมาเอากระเช็คบัญชีเอาเงินมาให้นะว่ามาถ่ายกันก่อนที่จีน่าเลยเออาอสาวก็จะแจ็เรอสีนี้อย่างเนาะเนาะอยากไปด เพราะว่าอันทั้งยังไงกับพาะทิจงานใส่หม้อเครื่องเหมือนเนาะใส่หม้อเครื่องแล้วก็ส่งก้าวมาบ้านให้สาวบ้านตอน เอามาลุ้นนห้องีว่าเพ่มีเงให้มีจังหวะเป็นบ่อปทาคารดทีเนาะป่าีเดียบมูเลยไะเดี๋ยวเป็ูวายเี่ยาสาแก้วกำลังเดินทางมาเนาะกระายแจ็คหน่อยเพ่อนไหน่อยปลาคาร์พกำลังเดินทางมาตอนนี้เขาจะมาูทังเรือลุงไงเรือลุงไงมันะทำมา้าเพนี่น้อมาจ้าดีได้ตดห้นะติดตรไหตรงนยน้าลิดตัวใลือดไก่ัด Cái cây cây này à. Bạn chơi với bạn Chơi với bạn Nhằm muộn nhằm chăm chăm cho mình nhé Muộn muộn nhằm muộn nhằm nhằm để tìm có lợi thế nào Chơi với bạn chơi với bạn nè Được rồi Chơi Càng Câu lao thảo thai Bảo โอว่าสิาบุญญามานามาเพราะว่าทังลู่เนี่ยอะมือเศร้านีกะเอาปินทังสะพาบุญนะกับพาทีงานขาเป็หม้อน่องเตินเนยได้เรื่อเอาเครื่องเอาปินมีมาม่าปินอันไทยเป็นอย่างไปหม้อไปแต่วาทางปล่อยเรื่อย่ไปไดาทีน จะโชว์มากว่าให้กลับมาบ้านก่อนที่มามีเรื่องเล็กน้อยแล้วกะบ่อยกว่ายากนี่เองไม่ทราบว่ามีรักผู้ใหญ่เป็นฝากเงินใหม่ทางงูง่ายจะเรียนไปเอามาให้เพื่อนเจ้าเจ้าใส่ไม่เห็นเนาะเพราะว่าข้าก็อยากซื้อผ้าเพื่อนเนี่ยนะจะได้กินข้าไปจะได้เล่นไปเอาเงินใหม่เพื่อน เจ้าโอ้ขอขอบอกขอได้หลายเนาะขอบังขอใจลงหน้าพี่น uh, mm? mm. mm ้องเด้อเนาะท่านจสิบ่แว่าเะด้อ่เนาะเพราะว่าทางเฮาก็เพือสิได้เงินแต่ละบาทแต่กี่จเาต้องใส่เงินในงานเนาะแม่เพิ่นก็ามาให้สะแวอยู่ไ้แกกันนึง้อนออาามาใหญ่ พอาเมืองน้ำมันนเห็นไปน้ำกันคนนั้พได้ค่ะำเมืองน้ำมันนี่นเนาะรวยสิ้นเล็กมได้เงินทาของันอย่างนนแล้วมันใหญ่เยงจับจับไม่เงินอยู่สองแสนกี่ลงใหญ่เนาะพวกรับเสียพวหายดวงใหญ่พอได้คานเมืองน้ำมันแกระจายเนาะ อใจลายด้อทของทางสาแก้วาของทางมงไนะทซ่นทางันต่างประเทศโดยทางสหรนี้การแต่ว่าคนโบประสงคของมา่ยโดยนี่คือไงใจดีแท้เนาะ ผมมบ่ขอบใจหลายเด้อสุดขอบคุณเมื่อว่าให้เงินดุลไงเท่านี้เนาะแล้วก็ให้คืนไปทางครอบครัวเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าให้คืนสั่งฟุขคืนให้หัางให้มีอยู่จริงเป็นชุกเนาะ ทางงญ่ก็สิเอาเงินตัวนี้มาใส่เป็นประโยชน์ที่สุดนางครอบครัวของงญ่เนาะบีชิไปเด็กเป็นัวเขาทางครอัวนี่เป็นงานนาอะเวเนานงน้่่เป็นงานชเป็นสเนียเนาจว่าไทางมีพ่เนาะ ว่าเป็นลากงมือเขียวตาบ่ใจหน่อยเป็นเป็นไรเนาะก็มือซึกเพิ่อนพี่น้องเลยเหมอนจะเอาก็สีบรรยายเลยลุงใหญ่เนาะเพราะว่าถ้าว่าถ้าลุงใหญ่ได้เงินซำนี่มาเนี่ปกติลุงใหญ่จะไปเหตุบ่บว่าทั้งสองมือสามมือไม่ได้เลยเหตุงานนะโดยแต่อันนี้แบบว่าน้ำใจเนาะ เฮากะยินดีต้อนรับให้ว่าเฮาฮักตั้วแต่ว่าบ่จักโพดสิเว้าเลยพี่น้องเนาะเอาได้เงินมากะสิใส่พี่น้องเนาะบ่ออกเลยบ่ว่ามันกยชีวิตครอบครัวเฮาบ่ได้ไปหลายมื้อเด้เนาะ้หรับครอบครัวบ้านนบ้านนาเฮาเนาะเพราะว่าการใช้จ่ายกเฮากก็ได้เฮาก สิ่งที่บ่อจำป็นเฮากับทีบ่อไส้นะเพราะว่าเฮาใส้แต่สิ่งจำป็นกับครอบครัวเฮาได้เงินมากจากนี่เฮากับพ่น้องภูมิใจหลายๆนะแต่ลักๆแล้วนี่น้ำมันรถนี่ยจำคัญนอู้ใช่ไหมอ่าแต่ละมึงเกาต้องต้องใส่น้ำมันลดเพราว่าเฮากับไปฮะเนาะมานี่กับลุงใหญ่ก็ได้เข้าไปมอบงานแล้วแล้วเฮากับเฮากับไปเขาทีมงานเขาชุดหนึ่งเฮากับจะบอว่าทีให้ทีมงานเฮากับ ได้กิน <amounts> น <of sugar writers> ้ำแน่นาเนาะก็ได้ซื้อแอบร่อยเ่าดุ๊งางก็ได้ชื่อแอบร่อยหายทีงานเ้าก็เป็นนมเนยด้วยว่าเป็นอย่างนั้นอาจจะว่าเ้านี้กับสามเที่ยวก็ไ่ได้ไปน้ำเนาะเมนืามเที่ยวเฮาก็ไม่ได้บอกเนาะีเจียงน้ำลังไม่ได้บอก่มกรชื่อกินเยอะกยงนอะไเนาะ พี่น้องเอ้ยตื่นตันไปเนาะทางลุงไงกับเขอขอบมุกขอบใจลหลายโดยเขาพี่ให้เงินลุงไงมาเป็นว่าเพิ่นกะให้ว่าเป็นน้ำคิดน้ำใจเนาะจากเพิ่นเอากะขออวยใช้ให้พรทั้งครอบครัวเพิ่อนอายุดีมีแฮ้งสั่งลูกพุกขึ้นเหตุการณ์ฆ่าการทายเหตุธุรกิจอยังกะขอให้มีกำไรมหาศาลเนาะนี่เองเป็สุขพี่น้องเนาะทางอิทธิพันกะเห็นทางว่าลุงไง ทางลุงไงเนี่พมกขอใจได้ลายเนาะพอหาทางครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแห้งพิ่นหามาซับหนี้เขาก็หายคืนเพิ่นรอยเท่าพันเท่าเนาะสบายดีเด้อลุงไงพึ่งกาเทื่นติดวัดพ่นกาเป้านี่ยแบบบ่อยากเ่แล้วป็นแม่พี่น้องปกติลุงไงชิเ่าลายก็นี่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นติดเ็นติดเนติดเองมจปกติหน้าเ็ติดอีกเนาะ คนบาลูกใหญ่ทีออกไปให้ไปหน้าเลาน้าหอกเนี่ยครับาน่คิดทำอไร อ้าวแบบนี้เอาเอาเรื่องนึงแับนี้ยังไม่ได้ถามเนาะโดยทางภรรยาลุงใหญ่เป็นนี้ชื่อจังไรเนาะแม่พี่ชาลุงใหญ่บ่ได้คอยเอาลูกเมียหรือว่าครอบครัวลุงใหญ่นั่นออกไปนอกบานได้เนาะโอ้ยมีงานเหมือนยังบ่ออกเนาะแย่ไปหน้่ลูกน้องลูกน้องดูแวกันดนด้วงโดยโดยทักทีมงานเทามียังถามก็ถามมาเลยลุงใหญ่เนาะกครอบครัวลุงใหญ่เนี่มีอยู่กันจัากคนนี่โดยท่าครอบครัวลุงใหญ่มีสี่คนลูกคนงลูกจองยิงเบวด น้องมดซาพ่อกกคือจังได๋เนาะพ่อกกกะน้องคิมมีอายุจักปีอายุ3ปีจ้ะบน้องเด้8ปีน้องิมน้องิมน้องคิมปีโดน้องซิมอืมบาดทงภรรยาลุงใหญ่เด้อจ้ะอ๋อนี่บัววนอ๋อันบัววนอายุเท่าเด้3 5จ้ะอยหลายด้บ่แก่แล้ว เฉพาะแตลใหญ่เพิ่นบ่ให้ออกชื่อนีแม่นอยู้แล้วอีีนู่้แล้วคนนสิมีตแน่เนาะแม่นเพิ่นหวงเนาะาามนัจังสิแม่นเพิ่นหวงจัสิแม่นแบบได้แม่แต่มีหลายทางอยู่ได้มีหลายรูปแบบเนาะมีหลายแบบมลใหญ่ด้ซะลใหญ่40กว่าได้แต่ว่าได้เมียน้อยก็หวงนี่เป็นธรรมดานเ้เอากล้องได้เนาะดๆๆ เป็นกองธรรมลาพี่น้องเลยกลัวมากลัวห่วงก็เป็นธรรมดาเนาะแบบว่าแบบว่ากันพี่น้องเลยเนาะวันนี้คนเอาทีมงานมาในพื้นชิดแยงีกยังพี่น้องรอรุ่นกันรอรุ่นกันไปก่อนเนาะเพราะว่าทางทีมงานเขากับปกติกับไปเบ้านัวหัวนัวม่วนน้ำกันอยู่แล้วเนาะเอากบบนี้ก็หคิดว่าอัน มีหมูกระทะเด้ยงบอโอ้ับ่ต้องตัวตัวนี้ต้องรุ่นไปอีกก้อนเนาะมันเปลี่ยนรุ่นอ่ะเนาะรุ่นนู้นเนาะโอ้ยยเราบริกินยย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 กยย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 ยกมยยยยยยัยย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 ยมยยยยยยทยยยม่ใส่ยกัว่ายรอบนี้กำนีก่อนา เอาทางเอากลืมอีกเนาะก็ขอบโมขอบใจทางสาวแก้วเพ้่อนแก้วเพื่อนขอบคุณทางแก้วเพื่อนเนี่ท่างสาวแก้วเพื่อนเป็นสจ้าท่านดุลยมามอบให้ทางลุงใหญ่เนาะเอาก็ขอขอบโมขอบใจทางสาวแก้วเพื่อนซ่องเพื่อนนะเนาะให้สาวแก้วเพื่อนนี่มีสุขภาพแข็งแรงเนาะสั่งลูกปุกขึ้นในห้างหามีเห็ดเบียงงานกะคอหันดื้อในไรเนาะเพื่อนได้อันผู้เละ เอ้ยวิวหมดละโดยเนาะโดยสมว็มันารถนาเนาะโดยให้ทั้งสองคนก็ฟังๆอะไรกันเนาะเอาการอะไรคือมูใน่บ่ทั้งอันทีมงานเท่าก็คือกันเนาะเทละซองก็มาพามาสัมภาษณ์เขามาเยี่ยมยามตามข่าวทั้งครอบครัวของลุงหญ่มื่อนี่เนาะทีมงานของเทละซองนั้นก็ให้มียอดวิวประฟังคือกันเนาะแปลว่าให้งานเบี่ยงงานในีใครลาบดื่นคือกันพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งทีมงานเท่ากับปกติก็ได้ มาหาสู้กันอยู่แล้วหักแพงแบงปันกันเนาะขอให้โชคดีโชคมาพุทธคุณทุกคนพุทธุกงที่เข้ามาเนาะเดียวจะแรกแรกแล้วก็ยังให้ลุงใหญ่ไงคนยิ้มอันว่าชื่อเสียงอันทีมงานหน่อยแล้วเนาะงานทีงานเทากับกับหูกันดีเนาะเพราะว่าเทากับไปแตกไปต้องการลุงใหญ่กับมีทีมงานทางสาวแก้วเนาะกับว่าสีทองสแนล เบาเท้าเบาภูไทยเบา้ารุณเบาศีลาเนาะแล้วกนี้กับเบาศีลาเคนเบรกิดเข่าเนี่ยคนเบรกิดเข่าเนี่ยคนยิ้มเข่าเหมืนกันลุงใหญ่เรียกโบกุ้มเพราะว่าไปมอบเออไปมอบงานให้เขาอ่ะพาทีมงานที่กีรูว่านเนี่ย โอ้ลุงใหญ่ตยจนงานจนงาคนงานจนตูนงานกานขอไปน้ำขอท่วงเลขคุยตะกี้วันที่แกอันแกดมีไปห่อไปหายนองน้ำพิงแล้วเหมือนไงวะโอ้แต่ว่ามากนี่ต้องเตือนไปไว้ก่อนเด้อเพราะว่าเตรียมไว้ถ่ายนี่เกิดบุญกาเม่นใกล้อยู่แต่ว่าบม่ได้เตือนเนาะเสพไน่เนาะแม่นพันซีเพิ่บุกะขอขอมุกขอบใจหลายเนี่ยคือว่าในพี่น้องเนาะลุงใหญ่ก็ได้รับเป็นงทีเรียบร้อยแล้วฮะ ว่าทางนึงใหญ่ก็สิเอาอันเงินส่วนนี้ก็ไปจุนเจือกับครอบครัวแหลเนาะว่าเฮากใช้จ่ายก็แบบประหยัดอนะเพราะว่าทางบน้ํามันรถนี่แหละ่แม่พี่น้องไงยโดยน้ํามันรถลูกใหญ่มันก็ต้องไออกไปทุกมื้อเนาะแมต้องาใช้จ่ายค่ากินบัเติมเงินแน่เนาะใหญ่ใช้ทุกอย่างไม่ซั่นซั่นเนาะนี่ก็ซอยุูงใหญ่โอ้ได้หลายมือนี่พี่น้องเนาะโดยเพราะว่าทางเฮากนิ่นก็คือประหยัดนั่นแหละโดโย อันนี้คือประยัดเพราะว่าทางเฮามันบ่มีก็เลยว่าได้สํานี้เฮาก็ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะโดยอ่ะว่าจังได๋ครับบ่เฮาเตรียมโตกินข้าวแล้วนี่เนาะเดี๋ยวเเฮาสิออกไปทางนาจอันี้โดยอ่ะซั่นกทางเฮาก็ขอให้ลุงใหญ่อยู่ดีมีแฮงเด้อทางครอบครัวเนาะโดย ใส่นำทีมงานเขาโคตรตักับน้่ลุงใหญ่เนาะโดยอสบายดีดสบายดีทีมงานเฮาเปทุกช่องนาะทีมงานเฮาโดยสบายดีบุกฤษกนเนาะโดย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 โมานี่พาทีมงานเขามากินเขาถ้าเกิดลุงใหญ่พี่น้องเลยคะ โดยโดยโดยโโโพรัว่าทางเขากับไปสัมภาษณ์มาเนาะยูเข่าขีน้าพี่เนาะกับเล่นเวะเขามาทางเฮือนไ่ลูกไง่มานี้เนาะครับมียังกินเบองกกอนพี่เนาะใญ่ไเพิ่นตำมะฮุงอันนี้บพรได้พักบ่เฮนี่นะ ก็จับได้แล้วจับกุ้งวอรตัวนี้เนี่ของมักวอร์ซิล่าของมักวอร์ซีอยู่นะอ่พี่น้องเนาะทางเราเก่าชิได้อันมันมันก็คือมักแค่ไหนพวกเราพี่ดิชซีมไปเบิ่งอะอ่ะเราเบิ่งเนาะเซียบมึงไงคำว่าเซียบใครทุกคนกินแล้วต้องย่องกินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็าชิได้ขออนุญาตบาดคำพี่น้องมาเนาะฝักผอดกินเข่าทางทีมงานเทามาแต่สัมภาษณ์เมื่อยก็เลยเบริเข่าทางเพื่อนลุงญ่มาเนาะ กินขา้าวมาพี่นออ้องนะมากินข้าร่วมกันพี่นอ้องอ่าโดยอ่ะขอขอ,ขอบคุณขอบคุณที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงใหญ่และทีมงานเนาะขอมอบขอบใจแต่ลายขอจบคลิปนึงไว้เพียงเท่านี้พี่นอนะ้องเนาะขออยู่ดีมีแห้งก็จะได้ก้็ขยันมีรับให้ด้วยพี่นอ้องขึ้นอันื่นสร้างรู้ขึ้นก็กล่าวคำว่า,าสบายดี